โอ้โหผึ้งก้อนน้ำหวานครับไม่มีรังเลยครับเป็นน้ำหวานทั้งก้อนเลยพี่วุฒิบอกว่าถึงแล้วครับยังอยู่ยังอยู่
ต้นว่าต้นใหญ่
น่ะต้นว่าต้นใหญ่โอ้โหรังนี่ใหญ่ครับเกือบ2 เมตรอยู่ตรงนี้ครับลองมาชั่งดูครับ น้ำหวาน เม9 โลครับพี่น้อง สวัสดีที่เมืองคงครับ วันนี้พานผลมาตีผึ้งหลวงที่เมืองคงครับอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับผมครับ FC จากอำเภอคงแจ้งเรามาครับขอบคุณ FC จากเมืองคงครับผม <laughs> ที่แจ้งเราครับ โอ้อยู่เกาะกำเทศครับรังนี่ รังแรกครับผม แต่รังที่สองใหญ่กว่านี้มากครับ เอารังแรกก่อน รังหม้อรางแล้วครับนี่ไปดูจะได้น้ำไหมนะครับ มาลุ้นกันครับ มาไกลขอให้มันหมานเด้อ วันนี้พานผลก็เดินทางมากับทีมงานนักตีผึ้งของเรานะครับพานไก่นะครับจากช่องไก่คนน่ากินกับผมช่วงนี้เราจะเดินสายตีผึ้งนะครับ FC ท่านใดเห็นผึ้งแจ้งมาได้ครับทักแชทมาได้เลยที่ชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งนะครับผมถ้าอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเกินไปพานผลไปถึงได้พานผลยินดีไปครับ นายพรานอีกคนหนึ่งของเราครับพรานแอดกับผมจากช่องวันยุทธให้อยู่หากินครับช่วงนี้ก็เดินสายตีผึ้งหลวงไปด้วยกันกับผม พรานไก่ไปแล้วครับเกาะกำเทศครับ สู่กันน้ำนิดนึงแหละเอารีบตีรังนี้ครับไปดูรังที่สองซึ่งว่าใหญ่กว่านี้หลายเท่านะครับรังนี้ถือว่าเล็กครับ อุ้ยน้ำ โอ้โหผึ้งก้อนน้ำหวานครับไม่มีรังเลยครับ เป็นน้ำหวานทั้งก้อนเลย สุดยอดสุดยอด โอ้น้ำหวานเยี่ยมเลยก้อนใหญ่เลย มีน้ำแสกรังไหมนั่น
น้ำดีเลย หนึ่งชิ้นครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย ลงมาแล้วครับผลงาน2 โลได้ไหมไก่
ไม่ถึงหรอกพี่
ไม่ถึงอุ้ยถึง แหมนักเปี้ยเลยไก่ นักเปี้ยเลย
ถึง
เนาะ
สอง
สอง
ประมาณ 24
ใช่สองตัวด้วย
24 25
ไปรังที่สองครับผมก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ รังนั้นรังใหญ่ครับอยู่กอหวาครับ กำลังเดินทางไปรังที่สองครับพี่น้อง ครับตามเหมืองครับ
รังมันอยู่ใส่
นั่นถึงแล้ว พี่วุฒิบอกว่าถึงแล้วครับยังอยู่ยังอยู่
ต้นว่าต้นใหญ่
น่ะต้นว่าต้นใหญ่ โอเคจ้ะ หาที่จอดครับ
ที่จอดอยู่ซ้ายมือ
ถึงแล้วครับถึงแล้วโอเคเลยยังอยู่ผึ้งยังอยู่ นึกว่าจะโดนตีไปแล้วควันอุ้ยอุ้ยอีก <laughs> ยังไงทำไมมีคนเหรอนั่น นะ เขาเลี้ยงควายนี่
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม
หวังว่าเขาจะไม่ตีผึ้งนะ ถึงแล้วครับผม หลักการหาผึ้งหามิมนี่ก็หนีเรื่องน้ำไม่พ้นเนาะพี่น้องเนาะ ผึ้งมันต้องอาศัยน้ำเนาะครับเนาะ เนี่ยมีแหล่งน้ำปุ๊บมีรังผึ้งเลย แหล่งน้ำอยู่นี่ ผึ้งหลวงอยู่ต้นนั้นครับ อยู่ใกล้ๆน้ำเลยครับ โอ้โหรังนี่ใหญ่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ โอ้ใหญ่ๆรังนี่ เกือบ2 เมตรถึงไงขอดูหน่อย โอ้โห เอาเมตรกว่าเมตรกว่าโอ้โหโอเคครับ คุ้มค่าที่มาไกลครับหวังว่าน้ำจะเต็มเปรี้ยนะครับรังสวยมาก เจ้าของพื้นที่ครับได้รับคำอนุญาตแล้วนะครับผม อยู่กอวาครับ ยาวเมตรกว่านะครับรังนี้
หวายเม็ด
รังโค้งๆด้วยนะครับ เมตรเกือบ 2 เมตรนะ
ว่าเป็นเม็ด 2 เม็ดหมดแล้วว่านึงหมดแล้วเว้ย
เนาะจะเนาะ <laughs> ถือว่าไซส์ใหญ่หัวน้ำก็โอเคเลยครับรังโค้งๆด้วย นี่ครับอีกด้านหนึ่งครับผมใหญ่เนาะใหญ่ๆครับผม หลังนี้ใช้ได้เลยครับคุ้มค่าที่มาไกลครับผม เอาละครับทีมงานเราพร้อมแล้วครับทำครบเรียบร้อยนะครับ FC เราก็มาเฝ้าชมนะครับผมนี่ FC จากเมืองคง
โอ้ไปแล้ว
วัยรุ่นชอบตีมี่มือกันเนี่ย
ไปแล้วผู้เรื่องคุณ 800,000แล้วคุณ
คนรุ่นอายครับธรรมดาแล้วครับวัยรุ่นกำลังขี้อายนะครับ
FC ไอ แต่ผู้สาวเห็น
มุดหยาบตรงไหนเราเลยไปคักไปเนี่ย
ไปแล้วงง
มาก่อน
FC กับตะขี้อายก็มาถ่ายรูปจากกันอยู่
ไปตอนอายสาวเลย
<laughs> แต่พอจะออกกล่องอายครับธรรมดาแล้วครับวัยรุ่นตอนสมัยผมซ้ำนี่นี่โอ้ย ไม่ได้เห็นหน้าผมโดก นะครับผมอยู่ในป่า <laughs> เอาละทีมงานผมพร้อมแล้วครับพันไก่พันแอดนะครับ งานนี้เป็นงานตอกทอยครั้งแรกของพันแอดนะครับ เหยียบแบบนี้แอดแอดแอด นั่นแหละนั่นแหละเหยียบแบบอย่างนี้ครับอย่าไปเหยียบแบบนี้เหยียบแบบนี้ เขาเรียกสมมติว่าทอยมันออกมาจากต้นไม้อย่างนี้นะให้เราเหยียบแบบนี้ ครึ่งหนึ่งอยู่ต้นไม้ครึ่งหนึ่งอยู่ทอยไม่ใช่เหยียบทอยเต็มๆอย่างนี้นะ หัดครับผมพันแอดยังมือใหม่เรื่องทอยเนาะ ก็หัดกันครับ หัดตอกต้นต่ำๆก่อนครับ ตกก็จะได้ไม่เป็นไรมาก
เดี๋ยว ไปดูรังผึ้งเลย
ให้กำลังใจหน่อย
<laughs>
อ๋อ
โอ้ย มันนี่มันลื่น
ตอนถอดเด้อถอดได้ออกเด้อ
ตอนโชว์กันแล้วนะ
<laughs> ตอกลึกหลายกับตอนถอดเด้อ ไงทีมงานเราก็ขึ้นไปไกลๆเลยเนาะก็ยังไม่จุดครบกันเลยครับ เอาละเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว รุ่นน้ำรุ่นลัง
อุ้ยรังสวยด้วย
เอาละโอเคอุ้ยรังอย่างงาม สุดยอด ตรงนี้แม่มาไกลเราได้อย่างนี้คุ้มครับหัวน้ำใหญ่รังเต็มเปี้ยครับ โอ้สวยงามมากครับดูภาพอย่างใกล้ชิดได้ที่ช่องวันหยุดให้อยู่กินกับไก่คนให้กินนะครับรังสวยๆครับมาไกลครับผมมาเป็น100 โลเลยวันนี้ได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคครับ โอ้พันไก่ว่าหัวน้ำเรา6-7 โลเลยครับ คอยดูครับตอนดูตอนลงมาเลยครับผมอยู่ไม่ค่อยได้ผึ้งโจมตีผมครับ อย่างใหญ่ครับ หัวน้ำต่างถิ่นอำเภอคงนะครับ นี่เสียดายแต่ไกลเนาะถ้าไม่ไกลนี่นามาหาเรื่อยๆอยู่ครับแถวนี้ คนแถวนี้เขาไม่ค่อยหาผึ้งกันด้วยครับไม่เหมือนแถวอำเภอหนองบุญมากบ้านผมคนหาผึ้งหลายครับ แถวนี้เขาไม่ค่อยหากันครับ นี่ก็อยู่แบบโล่งๆเห็นง่ายๆเลยครับแต่เป็นบ้านผมนี่ ไม่เหลือรอดแน่นอนครับ <laughs> แถวนี้โอ้โหเขาเห็นเขาก็ไม่เอาครับ ผมเลยมาเลยครับวิ่งมา100 โล FC แจ้งมานะครับขอบคุณครับ พี่ชาพี่วุฒิกับผมทักแชทไปบอกใน เพจนะครับ แบ่งเป็น2ก้อน ถึงว่าใส่ถุงไม่หมด ก้อนเดียวใส่ถุงไม่ได้ครับต้องแบ่งเป็น2ชิ้น โอ้ เพียงว่า 6-7 โลแหละ10นี่โอ้ปานนั้นนี่ผ่าน
ประมาณ 3-4 เลยครับ
โอ้ก็ถุงแรกประมาณ 3-4 โลแล้วเอาเหลืออีกก้อนหนึ่งครับ
ไม่เอาคอนเทนต์นะ ข้าไม่เอาคอนเทนต์นะ
ก้อนที่2ครับโอ้ ถ้างั้น6 โลจริงๆแล้วครับนี่6อัพ
ก็ยาวเหมือนเดิม
นี่ คุ้มค่าที่มา อู้ยเรียบร้อยครับ คอยมาดูข้างล่างครับรังก็สวยๆ2แผ่นใหญ่ๆ แหมดูรังครับเปี้ยเลยก็คือไม่ถอดสักรุ่นเลยครับ พรีเมียมเลย นี่ชิ้นที่2นะครับ เรียบร้อยครับเสร็จงานเหลืออีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นสุดท้าย เรียบร้อย วู้สุดยอด อู้หัวน้ำครับผม จากโลเอาเดี๋ยวลองชั่งผิวเผินโอ้2ก้อนโอ้ย มือ
อยู่ไม่รอด
ก้อนละ 3-4 โลได้นั่นน่ะ
สุดยอดของ
เดี๋ยวผมขอชั่ง
ปีนี้แหละครับ
3 โล 3 โลฟังนี่ละ
อันนี้รุดมือนะหนักเด้อหนักเด้อหนักเด้อปล่อยเด้อ
อันนี้หนักกว่านี้ โอเค
โอ้โห
โอ้ย อันนี้อาจจะ4นะนี่แสดงว่าหัวหน้ามัน7 โลอ่ะปล่อยละ
7-8 โลได้ครับเนี่ยประมาณนี้แหละ
มาแล้วครับมาแล้วครับ เฮ้ยรังอย่างงามเอาตะกร้าใส่มาเลยครับ แบ่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับมาให้มันเละครับวันนี้เราวางแผนดีครับผม นี่ตัดมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นใส่ตะกร้ามาแม่เกือบเต็มตะกร้านะพี่น้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปแบ่งกันครับ ผลงานรวมครับลองมาชั่งดูครับ น้ำหวาน แม่9 โลครับพี่น้อง2 ลัง โอ้โหลังแรก2 โลครึ่งลังที่2อีก6 โล 9นะครับ
ยอดเท่านั้น
เป็น 9 โลแบ่ง FC ไป2 โล
2 โล 9
2 โล 9ครับแบ่ง FC ไป2 โล 9ครับนี่เราเอามา
หลายครับผม
2 ก้อนครับขอบคุณมากๆพี่
ผมครับพี่
โอกาสหน้าเลยสิ
ครับ
จ้าเจอกันลังหน้า
ครับผมครับผม
เจอกันลังหน้าสวัสดีครับพี่ครับ
พี่ขอบคุณครับครับครับ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะโทรบอกอีก
จ้ายินดีครับยินดี
โอเคครับ
บ่เอาดอกเอาเลย
บ่รู้สิทำไมกิน
เอาแต่น้ำมันแหละ
โอเคเอาครับพี่ก็ยังยืนยัน จริงๆอยากให้แกจะว่าแต่แกก็ยืนยันว่ากินไม่เป็นกับกินลังไม่เป็นนะครับ
ไปทำไมกินเลย
เอาถ้างั้นเอาแต่น้ำนะครับเนาะเอาผมลาตรงนี้เลยละกันนะ ฝากทีมงานเพื่อนด้วยครับพันไก่กับพันแอดสุดยอดครับนายพานขึ้นไปช่วยกันคลิปนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินทางกลับหนองบุญมากครับเป็น100 โลเลยครับพี่น้องนี่ก็ตะวันคล้อยละ